พอมองท้องฟ้าผมคิดถึงคุณจัง ถ้าวันนั้นฉันยื้อเธอเอาไว้ความรักครั้งนี้คงไม่ต้องจบกันคงไม่ต้องเจ็บปวดเจ็บอยู่ทุกวัน เจ็บและปวดปวดร้าวทุกครั้งก็มันจะผ่านไปแต่ละวันเธอไม่คิดบ้างเหรอฉันก็เจ็บเหมือนกัน เจ็บทุกวี่เจ็บทุกวันแค่วันนั้นฉันหลงไปรักอย่างยิ่ง หลงคิดว่าเธอรักและคงไม่จากไปไหน แต่วันเวลาผ่านทุกอย่างก็กลับกันยิ่งรักเธอมากเท่าไรสุดท้ายก็จากกันทบทวนเรื่องราวมองฟ้ากำลังมืดมีบุหรี่หนึ่งมวนกับพื้นที่เงียบสงัดและเงียบสงบ อยู่ลำพังเพียงคนเดียวมันทำให้คิดถึงทุกอย่างในตัวเธอ ไม่มีวันใดที่ฉันไม่เคยเจ็บเลย ก่อนเธอจะไปไม่เคยลาเลย เรามันก็แค่คนเคยเคยแต่ตอนนี้มันไม่เคยเลย นึกถึงวันที่เราผูกพันรอยแก้มนั้นที่ก็จูบกัน ความรู้สึกวนลูปเดิมคิดถึงวันที่ได้กอดเธอท้องฟ้ามันคิดถึงคุณจัง ถ้าวันนั้นฉันยื้อเธอเอาไว้ความรักครั้งนี้คงไม่ต้องจบกันคงไม่ต้องเจ็บปวดเจ็บอยู่ทุกวัน เจ็บและปวดปวดร้าวทุกครั้งก็มันจะผ่านไปแต่ละวันเธอไม่คิดบ้างเหรอฉันก็เจ็บเหมือนกัน เจ็บทุกวี่เจ็บทุกวันพอมองท้องฟ้าผมคิดถึงคุณจัง ถ้าวันนั้นฉันยื้อเธอเอาไว้ความรักครั้งนี้คงไม่ต้องจบกันคงไม่ต้องเจ็บปวดเจ็บอยู่ทุกวัน เจ็บและปวดปวดร้าวทุกครั้งก็มันจะผ่านไปแต่ละวันเธอไม่คิดบ้างเหรอฉันก็เจ็บเหมือนกัน เจ็บทุกวี่แม่งเจ็บทุกวันเลย